ก็กราบสบายดีเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ หลังจากบ่ได้ลงคลิปมามื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้บ่าวพรก็บ่ได้ลงคลิป มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรสิเอาข้าวมาเกือไก่ก่อนมื้อนี้ มีข่าวดีนำได้พี่น้องมื้อนี้ ไก่บ่าวพรไข่แล้วพี่น้อง โอ้ ไข่มา 2 วันนี่แหละพี่น้อง วานนี่ก็เห็นสองหน่วย มามื้อนี้เห็นสี่หน่วยพี่น้อง แสดงว่ามันเริ่มไข่แล้ว หลังจากเลี้ยงมาได้ 3 อาทิตย์แล้วล่ะพี่น้อง มันก็ไข่แล้ว โอ้ ก็สุดยอดเลยแหละแนวนี้พี่น้อง มีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลย หลังจากบรรยากาศฝนตกไปแล้วพี่น้อง พุ้น ฝนกายไปฝั่งนั้น ฝนตกแฮงขนาดพี่น้อง ตั้งแต่พุ้นบ่าย 2 โมง จนฮอด 5 โมงแลงพี่น้อง ไปพี่น้อง มาเกือไก่ก่อน มาเกือไก่เทิงมาเก็บไข่แหละมื้อนี้ บ่าวพรสิมาเก็บไข่นำพี่น้อง โอ้ย ออกไวแท้แล้วนี่ ว่าแต่ปล่อยพี่น้องไก่นี่ ว่าแต่เปิดประตูก็หลั่งออกโลด มันเคย มา มา เข้ามา เข้ามา เออ มันเคยออกจากคอก เบิ่ง เบิ่ง มันบ่มีแนวให้อาหารแบบอันนั้นพี่น้อง แบบเทใส่ไว้ให้มันกินได้ตลอด บ่าวพรเทใส่อันนี้มันเขี่ยออก กินบ่หมดแล้วมันก็เขี่ย ก็เลยให้เป็นเวลาเอาพี่น้อง มื้อหนึ่งให้สองเวลา คาบเช้ากับคาบแลง เอ้า ก็สิให้ข้าวเปลือกผสมหัวอาหารเนาะพี่น้อง มันทางนี้หาซื้อหัวอาหารยาก บ่าวพรก็เลยเอาข้าวเปลือกมานำ ซื้อข้าวเปลือกมาผสมกัน นี่พี่น้อง ไข่แล้วพี่น้อง มื้อสี่หน่วย เอิบมื้อวานนี่เห็นสองหน่วยพี่น้อง มามื้อนี้พอดีสี่หน่วยเลย โอ้ คักพี่น้องแนวนี้ มันก็พอเลี้ยงอยู่พี่น้อง ไข่มื้อหนึ่งสี่หน่วยนี่ก็ โอ้ย ประหยัดค่ากับข้าวไปอีกได้พี่น้อง สองมื้อก็แปด โอ้ย ย้านกินนำบ่ทันอยู่พี่น้องแนวนี้ แต่ว่ามันสิมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่พี่น้อง หน่วยนี่ใหญ่สุด นี่ก็รองลงมา โอ้ ยังอุ่นๆ หนึ่งพี่น้องตัวนี้ ยังอุ่น หน่วยนี่น้อยกว่าหมู่ มันก็สิเหงาตัวหนึ่งพี่น้อง ไก่บ่าวพร เหงาตัวหนึ่ง ฮะ น้ำคือบ่ออกบัดนี้ เอาแหละ บ่แม่นก๊อกน้ำพังเลยบ่พี่น้อง โอ้ มันบ่มีอากาศเข้า มันบ่มีอากาศเข้า น้ำมันเลยบ่ออก บ่าวพรปิดแน่นไป เปิดฝาออก เออ อันนี้น้ำยังไหลบัดนี้ โอ้ บ่ได้มาเจาะเบิ่ง นี่พี่น้อง มันกินแบบนี้ง่ายพี่น้อง ใส่น้ำถังหนึ่งนี่ กุ้มฮอด 2-3 วันพี่น้อง กว่าน้ำสิหมดนี่ก็ 2-3 วันพุ้น อ่ะ ปิดบ่สนิทปานใด ย่านมันบ่ไหล มีข้าวเปลือกแหน่หัวอาหารจักหน่อย เขา มันหาเลาะซื้อหม้องขายบ่เห็นพี่น้องแถวนี้ เห็นกับมันเป็นแบบร้านค้าน้อยๆ เขาขายแบบขายย่อยจั่งซี้เขาบ่ได้ยกกระสอบ ซื้อเทื่อละ3 โล 5 โลจั่งซี้พี่น้องมาให้มัน สิ้นเดือนก่อนบ่าวพรสิไปเลาะเบิ่งใหม่ ไปเลาะเบิ่งแถวโรงสีก็ เผื่อมันมีห้ำแหน่มีข้าวเปลือกเนาะพี่น้อง เอามาผสมให้มันกิน โอ้ยหลายสี่หน่วยเลยพี่น้อง แนวนี้มันก็มีกำลังใจเลี้ยงแล้วแนวนี้ มาพี่น้องเก็บไข่กันบัดนี้ เก็บไข่เลยพี่น้อง เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เลย โอ้ยคักๆพี่น้องแนวนี้ มันก็พอเลี้ยงอยู่พี่น้อง เลี้ยงไก่นี่ ได้กินไข่มัน คักคัก สี่หน่วยพี่น้อง มันออกแต่มื้อวานนี่ผู้ใดมันเริ่มไข่สองหน่วยว่านนี่ มามื้อนี้ เห็นสี่เลย ฝนก็ตกคักขนาดพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องก็ถือว่าบ่เสียแห้งเนาะพี่น้อง หลังจากเลี้ยงมา3 อาทิตย์ ไข่เสยพี่น้อง ปานนั้นผู้เจ้าเพิ่นว่าบ่ไข่ เพิ่นให้บ่าวพรมาเลี้ยงได้3 อาทิตย์ไข่เลยพี่น้อง บ่ตอนเอามานำเขาใหม่ๆหั่นมันก็จ้อยๆพี่น้อง ไก่ฮะ แบบ เขาบ่ได้คอยดูแลมันนะ เอาไปขายสิ่งขายของก็แน่ บ่าวพรมาขุนเอา บ่าวพรมาขุนมาเกลือเอา2-3 อาทิตย์ไข่เสย กินน้ำก็เก่งครับ อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง บ่าวพรก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก่อนสิจบคลิปก็คือเก่าเด้อพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ พ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนในที่เขามาติดตามรับชม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สุดยอดพี่น้อง หมานไข่สี่หน่วยมื้อนี้ สบายดี